ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car wow ช่องที่รวมความแรงเข้ากับความแม่นยำ และพาเครื่องจักรกลไปสู่ความเป็นตำนาน วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่สนามรบแห่งอนาคต ที่ซึ่งประเทศไทยได้เปิดตัวอาวุธสุดล้ำยุคของตัวเอง นั่นคือรถถัง MISSIL EMAMA รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถถังคันนี้ไม่ใช่แค่เหล็กกับเกราะเท่านั้น แต่มันคือป้อมปราการเคลื่อนที่ เป็นผลงานแห่งวิศวกรรมสุดล้ำและเป็นสัญลักษณ์ขององค์การรบยุคใหม่อย่างแท้จริง ก่อนที่เราจะเจาะลึกกันไปอย่าลืมกดติดตามช่อง Car wow และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษจากรถหรูจนถึงรถถังสงคราม และตอนนี้เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่จะเป็นการเดินทางที่คุณจะไม่มีวันลืม MISSIL EMAMA ปี สองพันยี่สิบหก คือสุดยอดรถถังที่ไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทย ไม่ใช่แค่เรื่องของความแข็งแกร่งอีกต่อไป แต่มันรวมเทคโนโลยีอัจฉริยะระบบอัตโนมัติและระบบมิสไซล์ทรงพลังที่สามารถท้าชนอาวุธชั้นแนวหน้าของโลก ถูกพัฒนาอย่างลับๆ โดยความร่วมมือระหว่างกองทัพบกไทยกับบริษัทด้านเทคโนโลยีและการป้องกันภัยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และวันนี้มันได้เปิดตัวสู่สายตาชาวโลกแล้ว เริ่มจากดีไซน์ก่อนเลย MISSIL EMAMA มีรูปลักษณ์ที่ล้ำอนาคตด้วยแผ่นเกราะทรงเหลี่ยมที่ทำจากวัสดุคอมโพสิตขั้นสูง ซึ่งช่วยให้รถถังมีความสามารถในการพรางตัวกับสภาพแวดล้อมรอบตัวได้ มันสามารถเปลี่ยนสีและพื้นผิวภายนอกได้ตามภูมิประเทศรอบๆทำให้หลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์และอินฟราเรดได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนเครื่องยนต์เป็นแบบไฮบริดเทอร์โบดีเซลไฟฟ้า ให้กำลังสูงถึง สองพันสองร้อย แรงม้า ซึ่งถือว่าแรงมากสำหรับรถถังหนักถึง หกสิบห้า ตันความเร็วสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง บนภูมิประเทศขรุขระและเกิน เก้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนเรียบพร้อมระบบกันสะเทือนอัจฉริยะที่ช่วยให้เคลื่อนที่ได้แม้ในป่า หนองน้ำหรือภูมิประเทศยากลำบากแบบประเทศไทย ที่สำคัญที่สุดคือระบบอาวุธของมัน ชื่อ MISSIL ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่น บนป้อมปืนหลักติดตั้งแท่นยิงมิสไซล์แนวตั้งจำนวน สี่ ท่อสามารถยิงได้ไกลถึง แปดสิบ กิโลเมตร ใช้ระบบนำวิถีด้วย เอ ไอ และ จี พี เอส รวมถึงระบบล็อกเป้าด้วยอินฟราเรด นี่คือความสามารถในระดับการโจมตีทางอากาศ แต่บรรจุอยู่ในรถถัง นอกจากนี้ยังมีปืนใหญ่หลักขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนระเบิดกลางอากาศแบบตั้งโปรแกรมได้ พร้อมกับปืนกลอัตโนมัติคู่ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร สำหรับต่อต้านโดรนและเป้าหมายเบาๆรวมถึงเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติสำหรับป้องกันระยะไกล ทุกอย่างควบคุมผ่านระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล พร้อมภาพจากดาวเทียมโดรนและแผนที่สนามรบแบบเรียลไทม์ สิ่งที่ล้ำที่สุดคือ เอ ไอ ภายในระบบ MISSIL EMAMA สามารถขับเคลื่อนตรวจจับและเลือกเป้าหมายได้เองในระดับหนึ่ง โดยยังคงมีมนุษย์เป็นผู้ควบคุมหลัก แต่หากเกิดเหตุฉุกเฉิน เอ ไอ ที่มีชื่อรหัสว่า สุริยา สามารถควบคุมรถถังแทนได้รถถังจะเรียนรู้จากภารกิจที่ผ่านมา ทำให้ฉลาดขึ้นเรื่อยๆนี่แหละคือหุ่นยนต์สงครามตัวจริง ภายในห้องควบคุมไม่เหมือนรถถังทั่วไป มันกว้างขวางมีระบบกันสะเทือนภายใน ปรับอุณหภูมิอัตโนมัติ และป้องกันอาวุธนิวเคลียร์เคมีและชีวภาพ นักขับสามารถมองผ่านเกราะได้ด้วยกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาผ่านหน้าจอ เอ อาร์ ที่ติดกับหมวกเสมือนอยู่ในเกมแต่เป็นของจริง ประเทศไทยไม่ได้สร้างรถถังคันนี้เพื่อโชว์อย่างเดียว แต่มันจะถูกใช้งานจริงทั้งในการป้องกันประเทศและฝึกซ้อมร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน ซึ่งสะท้อนว่าประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่การเป็นชาติที่พึ่งพาตนเองด้านการป้องกัน นี่คือการเปลี่ยนแปลงทิศทางของรถถังในอนาคต รถถังไม่ได้เป็นเพียงยานเกราะที่ติดปืนใหญ่อีกต่อไป แต่มันคือศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ ที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย MISSIL EMAMA เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตที่ผสาน เอ ไอ พลังงานขั้นสูงและการโจมตีระยะไกลเข้าไว้ในแพ็กเกจเดียว ราคาต่อคันประมาณ สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือว่าแข่งขันได้เมื่อเทียบกับรถถังขั้นสูงจากชาติอื่น เช่นอาบแรมหรือลีโอพาร์ด สอง เอ แปด แต่ตอนนี้ยังไม่มีแผนส่งออกรถถังเหล่านี้สงวนไว้เพื่อป้องกันประเทศเป็นหลัก สรุปเลยว่า MISSIL EMAMA ปี สองพันยี่สิบหก คือล้ำยุคฉลาดทรงพลังและสร้างแรงกระเพื่อมให้วงการทหารโลกได้ตื่นตัว ประเทศไทยได้แสดงศักยภาพแล้วว่าตัวเองก็สามารถผลิตเทคโนโลยีสงครามระดับแนวหน้าได้เช่นกัน และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้จาก Car Wow หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแสดงความคิดเห็นไว้ข้างล่าง คุณคิดอย่างไรกับรถถังคันนี้ มันจะเปลี่ยนรูปแบบของสงครามได้จริงหรือไม่ พูดคุยกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับ Car Wow ที่จะพาคุณไปรู้จักเครื่องจักรที่แรงที่สุด ล้ำที่สุดและน่าทึ่งที่สุดสวัสดีครับ